แล้วถ้าอาจารย์ เปรียบเสมือนหนึ่งเป็นผู้ดูแล อาจารย์จะเอา จี ไอ เอส เนี่ยลองไปคิดสร้างอะไรขึ้นมาได้บ้างนะครับ นี่คือแผนที่ ภูมิประเทศหนึ่งต่อห้าหมื่นครอบคลุมบริเวณ ห้วยทากนะครับ บริเวณที่ mouse pointer อยู่ตรงนี้คือสถานีฝึกนิสิตวนศาสตร์ครับ แล้วเราก็มีขอบเขต เนื่องจากบริเวณนี้เป็นป่าสาธิต การจัดการพื้นที่ป่าสาธิตจะมีการแบ่งเป็นพื้นที่ย่อยเรียก compartment ครับ compartment ก็คือเป็น เป็นหน่วยในการแบ่งพื้นที่ให้เล็กลงเพื่อให้การจัดการป่าไม้นั้นเล็กลงนะครับ ดูในแต่ละ compartment ซะ อาจารย์ก็ตีต่างว่าขอบเขต compartment คือขอบเขตพื้นที่ หน่วยป้องกัน หน่วยป้องกันนะฮะ ตามบล็อกสีแดงๆนี้มีหลายหน่วยป้องกันมาก อาจารย์เป็นอธิบดีครับ หลังจากนั้น อาจารย์เลือกมาสามหน่วยป้องกัน จะมาดูว่าสามหน่วยป้องกันนี้หน้าที่หลักของเขาคือการป้องกันรักษาป่า ถูกไหมครับ ป้องกันรักษาป่า อาจารย์เอาข้อมูลเส้นถนนขึ้นมานะครับ จัดทำขึ้น อาจารย์จำลองลงไปว่าจุดสีเขียวนี้คือจุดที่เคยเกิดคดี จับกุม มีการตัดไม้ อยู่ณบริเวณสีเขียว อันนี้คิดเองนะครับ อย่าไปคิดมาก แถวนี้มีการจับกุมกันนะครับ จุดมีการรายงานค่าพิกัดตำแหน่งที่จับ นะครับ วันที่แล้วก็ปริมาณไม้ที่จับของกลาง
เอาอย่างตาตาง่วงอะ
นะครับ อาจารย์ก็ใช้การ
เจอหมดเลย
interpolation นะครับ เป็นการวิเคราะห์เชิงพื้นที่แบบง่ายๆ คือการเฉลี่ยค่าแล้วดูว่า ในแต่ละจุดจะมีปริมาณไม้ที่ต่างกันที่ถูกจับ เห็นไหมครับ จุดสีแดงอาจจะถูกตัดมาก สีเหลืองสีเขียวตามลำดับ คือปริมาณไม้ที่ถูกจับกุมนะฮะ ไม่เท่ากัน อาจารย์ก็ทำ interpolation เพื่อดูว่า บริเวณใดบ้างที่ ควรจะเพ่งเล็ง based on พื้นที่ที่มีการจับกุมไป สร้างออกมาก็พบว่า บริเวณที่อยู่ด้านหลังหน่วยป้องกันทั้งหมด สอง หน่วยป้องกันนี้ เป็นพื้นที่สีเขียว กำหนดสีเขียวก็คือ safe หรือน่าจะ safe บนฐานความคิดตรงนี้ พื้นที่ที่มีสีลดหลั่นลงมาจนถึงสีขาว นั่นคือพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยง ที่จะต้องเพิ่มความเข้มงวดในการดูแล เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วหลักการ จี ไอ เอส ไม่ได้อยู่ที่ว่า เทคนิคการคิดใครหาเร็วกว่ากัน ทุกคนเรียนได้หมดอ่านหนังสือก็ได้หมดเพียงแต่ว่าหลักคิดจะสตาร์ทจากอะไร ถ้าในงานของป้องกัน เราค่อนข้างที่จะดูในลักษณะของการจับกุมถูกไหมนี่อาจารย์มองดูนะ การจับกุมก็คือตำแหน่งจุดเกิด ปริมาตร ในค่านี้เราพูดถึงสามตัวแปรคือ x แทน easting y แทน northing ค่า z คือค่าปริมาณณจุดนั้นอาจารย์ก็ใช้เป็นปริมาตร คิดออกมาก็จะพบว่า บริเวณนี้ จะต้องมีการเพิ่มความเข้มข้นในการดูแลให้มากขึ้น และก็บริเวณโค้งนี้ด้วย ต่อเนื่องสังเกตไหมครับว่าจุดสีขาวนี่คือจุดสีแดงที่มีปริมาตรไม้ที่จับกุมมากขึ้น มากๆนั่นแหละ เครื่องก็จะคำนวณให้บนฐานคิดง่ายๆแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้ว แผนการลาดตระเวน ของหน่วยป้องกันต่อไป ควรจะลาดตระเวนบริเวณนี้ ให้มากแต่บริเวณนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ลาดตระเวนเลย แต่อาจจะลาดตระเวนที่ห่างขึ้นแล้วเอาเวลาและงบประมาณที่มีอยู่มาลาดตระเวนพื้นที่ด้านหน้าแนวนี้ เข้าใจยังครับเพราะฉะนั้นแล้วจากกรณีของการจับกุมเนี่ยเราเคยเห็นเป็นการรายงานผ่านบันทึกเสนอขึ้นมารายงานการจับกุมเนี่ยเราก็เห็นเป็นใบๆมาถ้าเราลองพลอตแล้วดู นะครับแบบง่ายๆภาพรวมเราจะพบว่า บริเวณใดบ้างที่เราควรจะใส่แผนงานเข้าไป นะครับ ถามว่าที่จริงแล้วปัจจัยที่วิเคราะห์ต้องมากกว่านี้ แต่เนื่องจากอาจารย์ไม่มีข้อมูลสนับสนุน อาจารย์ก็คิดขึ้น ถามว่าเราอยู่สายงานสมมติใครมาจากสายงานป้องกันมาก่อนเนี่ย การจับกุมแต่ละครั้งอาจจะมีปัจจัยอะไรเข้ามาที่เกี่ยวข้องมากกว่านี้เช่น มีการเก็บทั้งปริมาตรไม้ชื่อนะครับคนนี้อยู่หมู่บ้านไหนก็เอาตัวแปรตัวนั้นเนี่ยมาลองหาความสัมพันธ์ดูถามว่าอาจารย์ ข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลเชิงพื้นที่ ถูกไหมฮะ บางครั้งการใส่ข้อมูลที่มากกว่าเชิงพื้นที่เข้าไปเช่น แหล่งที่เกิดบ้างคนที่เกิด คนที่กระทำความผิดเกิดอยู่ที่ไหนในหมู่บ้านตรงไหนมันอาจจะไม่รีเลทกันไหม คำตอบก็คืออันที่จริงก็ใช่ แต่ก็ดีกว่าเราไม่ได้เห็นภาพอะไรเลย เข้าใจไหมดีกว่าเราไม่เห็นภาพอะไรเลย เมื่อได้ตัวนี้เสร็จแล้วก็ลองมาพลอตดูก็พบว่าแถวนี้เป็นหมู่บ้านทั้งนั้นเลย เข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย จี ไอ เอส อยู่ที่ว่ารู้แล้วเอาไปทำอะไร เข้าใจไหมฮะ อันนี้เป็นแค่แนวคิดเฉยๆ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับว่า จี ไอ เอส ที่เราเรียนกันที่อาจารย์สอนตอนก่อนพักทานข้าวที่บอกให้ทำนู่นทำนี่ ที่จริงแล้วมันผันเข้าสู่แนวคิดได้ ตัวอย่างการสร้างรั้วเห็นไหมฮะ คำของงบประมาณปี ห้าหก ไม่ไม่ทราบว่าน่าจะปั้นเสร็จแล้ว ต่อไปต้องไป defend อีก อะไรที่เป็นหลักในการ defend แต่ก็แล้วแต่ผู้บริหารบางคนก็ไม่ต้องการหลักการก็มี แต่ว่าถ้าเรามีหลักการพร้อมในการที่จะตอบคำถามจากที่ผู้ใหญ่ถามมา เช่นงบประมาณในการลาดตระเวนอย่างเงี้ยต้องมากขึ้น เพราะถ้าดูจากคดีจะพบว่าเนี่ยพื้นที่หน่วยรักษาพันธุ์หน่วยป้องกันตรงนี้ตรงนี้มีการบุกรุกค่อนข้างมากแล้วต้องเพิ่มการลาดตระเวนเข้าไป เออ อย่างนี้ฟังดีฮะ แต่ถ้าบอกว่าผมเข้าใจว่าคิดว่าคาดว่าน่าจะเป็นอะไรงี้นะฮะ เข้าใจว่างบประมาณคงถูกพิจารณาลำดับท้ายๆนะครับ ท่านผอ.อนุชิตก็ปั่นข้อมูลเหมือนกันตอนหาพื้นที่ปลูกก็ต้องใช้หลักการ แต่เพียงแต่ว่าเราจะคิดตัวแปรปัจจัยที่ครอบคลุมในประเด็นที่เราสนใจมากน้อยขนาดไหน เข้าใจไหมฮะ ถามว่าไฟป่านะครับ ไฟป่ามีการทดสอบก็ค่อนข้างเยอะ เช่น จุดที่เกิดไฟป่าเกิดขึ้น พื้นที่ที่เสียหาย แล้วมานั่งทำแผนที่ forest risk file นั่นคือพื้นที่ที่เสี่ยงภัยต่อการเกิดไฟป่า ทั้งในส่วนของอิทธิพลบรรยากาศบ้าง based on ข้อมูลในอดีตที่เกิดขึ้น เข้าใจไหมฮะ อันนี้เป็นแนวคิดนะครับ